สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในการแถลงข่าวนะครับ โครงการสร้างเสริมผู้ประกอบการใหม่ด้านแฟชั่นนะครับสำหรับในงานจะมีกิจกรรมอะไรครับ ตามไปดูเลย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ One Minute News นะครับ ออกอากาศทางช่อง Livebox นะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติมาสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าจังหวัดว่าเกี่ยวกับโครงการล้านนานี้เป็นไงครับ
โครงการนี้เนี่ยก็ความเป็นมาก็คือว่า เรา4จังหวัดภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับเราก็ได้ประชุมกันปรึกษาหารือกันแล้วว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่เราต้องการที่จะ สร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชน
ครับผม
โดยเฉพาะพี่น้องชาวชนเผ่าชาวล้านนาเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ที่ทอผ้ากันมากมายนะครับ
ครับ
สีสันผ้าก็มีหลายชนิดหลายเผ่าด้วยกันดังนั้นถ้าเราสามารถสร้างมูลค่า ผ้าเหล่านี้เข้าไปสู่สากลได้ก็จะเกิดรายได้ก็เป็นที่มาของโครงการนี้
วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนมากครับที่เป็นเกียรติมาให้ขอบคุณครับ